สวัสดีครับวันนี้มาพบกับยอดเที่ยวใสวะอีกแล้ววันนี้ อาทิตย์นี้เราไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
เลยมา
วันนี้เรามาเพื่อสุขภาพครับ
งานวิ่งครับ อาทิตย์นี้งานวิ่งดงหลวงครับ ดงหลวงนี่ครับ มากับพีมครับ วันนี้เราวิ่งกี่กิโลเนี่ย
วิ่งเอาเพื่อสุขภาพ5 โลพอครับ
5 โลพอครับ เดี๋ยวรอดูวันนี้ผลงานสองคนเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศครับคนเยอะมากเลยตอนนี้ ครับหลังจากสมัครเสร็จครับไปสมัครวิ่ง5 โลมาฮะได้บีบกันมาแล้วตอนนี้ กำลังมา ใส่รองเท้าใส่อะไรตอนนี้ 5:30นะครับ ชื่องานว่าดงหลวงครับงานโรงเรียนดงหลวงวิทยานะ เป็นงานการกุศลครับเพื่
เพื่อทางเดินเท้า
อทางเดินเท้าครับ งานดีครับงานใหญ่ เพราะว่า รู้สึกมองไปแล้วเห็นแต่โปโปทั้งนั้นเลยครับมือมันมีระยะ16 กิโลแล้วก็5 กิโลครับ นักวิ่งแต่ละคนสงสัยน่าจะอึดอัดนะคือเป็นช่วงโควิดนะฮะงานมันได้เลื่อนไปหมดอันนี้ก็รู้สึกว่าเลื่อนมาจาก7 มกรานะฮะเลื่อนมาเป็นวันนี้วันที่ อะไร7 มีนา เลื่อนมายาวเลยครับแต่ละคนเลยอึดอั้นตันใจครับเลยมาเนี่ยผมมาแล้วไหนพีมเนี่ยครับพีมก็ได้นะ
ได้ครับพี่ เอาไปซื้อหวยได้นะครับงวดนี้
รอดูครับว่าผลงานของเราจะเป็นยังไงตอนนี้เขากำลังยืดๆครับก็มีคุณหมอมาพาเต้นแอโรบิก แล้วก็ พวกนักวิ่งระยะ16 กิโลก็กำลังยืดๆกันครับตอนนี้ คนเยอะถือว่างานโอเคครับงานใหญ่ รถจอดเกือบเต็มสนามฟุตบอลครับตอนนี้ โรงเรียนใหญ่เลยโรงเรียนดงหลวงวิทยาครับเดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้ผลงานของเราจะเป็นอย่างไรจะจบกี่นาทีกันครับสองคนเรานี้แต่สภาพแต่ละคนอิดโรยฮะ
ก็เมาค้างมาด้วยเหรอครับ
<laughs>
เห็นนักกีฬาชมเรา มันเก็บภาพเฉยมั้ง
เราจะปล่อยตัว นักวิ่งในงานวิ่งครั้งนี้ระยะทาง 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เอาครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับโชคดีทุกท่านครับ
ไปแล้วไปแล้วเยอะเลย
จบแล้วครับ 16 กิโล เรา 5 กิโลครับไม่ได้ไปกับเขา ไปส่งกำลังใจเดี๋ยวจะเอามือถือไปเก็บไว้ที่รถแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายต่อ เดี๋ยวมาคอยดูผลงานเรา2คน ว่าวันนี้ตะกี้มองดู 5 กิโลรู้สึกว่ามือโปรเขาไม่ได้วิ่ง 16 กิโล
เอาละค่ะตอนนี้นะคะได้ปล่อยตัวนักวิ่งนะคะ
วิ่ง 15 กิโลเยอะครับ มาแล้วเสียงเริ่มดังแล้ว
รุ่น 16 กิโลเมตรนะคะ ไปแล้วนะคะ ผ่านหน้าโรงเรียนของเราไปแล้วนะคะ
เริ่มดัง เดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะจบกันที่เท่าไหร่ อีกสักชั่วโมงหนึ่งเจอกันเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นถ้าเดี๋ยวไปยืดไปอะไรแล้วไปแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานเรา
ค่ะแล้วก็อีก
วิ่งเสร็จแล้วครับ ไม่ติดอันดับเลย
ตอนนี้ระยะทาง
ใช้เวลาไป
16 กิโลนะครับเหลือระยะ
23 นาที 43 วิครับ
ทางอีกประมาณ
5 กิโล ใจเกือบขาดครับ
1 กิโลครึ่ง
เดี๋ยวรอพิมพ์ครับไม่รู้พิมพ์ถึงไหนตะกี้วิ่งสวนกันตอนประมาณ 3 กิโลนี้
16 กิโลแล้วครับ
แล้วก็
กำลังจะมาถึงเส้นชัยแล้วครับ
รู้สึกว่าจะเดินแล้วครับ วิ่งสวนกันตอนผมกลับตัวได้ประมาณ 3 กิโลเจอพิมพ์น่าจะวิ่งได้ประมาณ 2 กิโล
โชว์เบอร์ด้วยนะครับโชว์เบอร์ด้วยหมายเลข 11108
เริ่มหมด เดี๋ยวเราไปดูครับคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ที่หนึ่งโหดเกินครับวิ่งฉีกไปตั้งแต่แรก ตอนแรกผม ศักยภาพตัวเองนึกว่าเยอะฮะ
ที่เข้ามาเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 20
เกาะไปประมาณที่ 7 ที่ 8 สักพักครับได้ 4 กิโลหมดเหมือนกันครับ ไม่ได้ซ้อมสักทีเลย ไม่ไหวครับ
โชว์เบอร์หน่อยนะลูก
สถิติใหม่ของสถิติแรกของปีนี้
โชว์เบอร์ดูด้วย
5 กิโลครับ 23 นาที 41 วินาที นี่ฮะ หมดเหมือนกันครับเดี๋ยวไปรอดูครับเป็นไงครับ
มาแล้วทีม
เป็นไงพูดหน่อยครับพูดหน่อย
ไม่น่ากินเบียร์ไปเลย
<laughs> กี่นาทีครับเมื่อกี้29 นาทีครับ
29.28
เวลาดีนะนี่
เดี๋ยวเครื่องเสียงเวทีจะ
ถ้าไม่เห็นเดินอ่ะ
งดไปก่อนเนาะเพราะว่านักกีฬาเรากำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ
พอดีเมื่อคืนซ้ อมคอมา
<laughs> ซ้อมคอหนักเกินเดี๋ยวเราไปเอาข้าวกินนะ ไปดูบรรยากาศเข้าเส้นชัยครับ แต่ที่อะไรครับน้อง
ไม่ติดครับ
โอ้โห ทีมเรา ไปมาแล้ว มาครับคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว เวลาผ่านไปเร็วครับ ดูครับ เอ้ยครอบครัวผอ.ธนีครับกาแฟ ข้าวต้มธัญพืช ครับ เพียบเลย วิ่งเสร็จกินอิ่ม ดูครับ กินอิ่มไหม
ฮะ
กินอิ่มไหม ห่อกลับบ้านด้วยใช่ไหมนี่
ห่อกลับบ้านตอนนี้ยังกินไม่ได้
กลับไปกินบ้านใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ขอฟื้นอีกสักนิดนึง
บื้นก่อนใช่ไหม นี่พี่แกเอามะนาวให้กันเจ็บคอพี่มาดิ
สงสัยเมื่อคืนนอนกรนมันเจ็บคอเลย
อันนี้มาเลยครับ
มาช็อปอาหารเช้าครับ
ชอบอาหารเช้าดูในมือครับ โอ้มาวิ่งเสร็จกินอิ่ม
ครับก็จัด breakfast ก่อนเลย
กลับบ้าน เบรคฟาสต์นี่ครับโรงทานจากไหนพี่ โอ้พี่พยาบาลสุดสวยครับนี่ครับกระเพาะปลาครับ เรียบ
โรยปะ
งานดีครับดงหลวง
โรยผักอะ
โรย เต็มที่อย่างเดียวเลย สภาพหลังจากช้อปปิ้งเสร็จครับ เป็นไงพี่
หนาวหนาวร้อนร้อนๆแยกไม่ออกเลย
<laughs> หมด
เบิร์ดครับเบิร์ดแนวอะ
ตักมาอย่างเยอะไม่มีปัญญากินแต่ละคน
นั่งดู นั่งดูก็อิ่มแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเอากลับไปฝากที่บ้านครับ
กลับไปฝากที่บ้านนะฮะ
ฝากตัวเองที่บ้าน
<laughs> ตอนนี้ไม่มีปัญญากินหมดครับนั่งถอดเสื้อไม่รู้หนาวหรือร้อนใช่ไหม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องๆโต๊ะตรงข้ามด้วยครับรู้สึกว่าเสียงดังนิดนึงโวยวายเดี๋ยวไปถาม
เข้าก่อนเลยคม
คมหน่อยเข้าก่อนนะเดี๋ยวไปถามดูครับ
ห้าครับผม
กี่นาทีครับเมื่อกี้นี้
2 วิครับ
2 วิ เอ้ยมึงชักว่าวเหรอ2 วิ เหนื่อยไหม
ไม่ครับ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ครับ2 วิครับ
โอ้เข้าก่อนพี่อีกใช่ไหมนี่
โอ้
ครับ
โอ้
ที่ศูนย์ครับที่ศูนย์
พี่วิ่งกี่กิโลเหรอครับ
พี่วิ่ง5 กิโลลูก
ผม5 กิโลเหมือนกันครับ
รอพี่วิ่งไป23 นาทีตะกี้พี่ไม่ติดอันดับเลย
ผม 28เองครับ
โอ้ผมก็ 23ครับ
รอ23เหรอโอ้แซงพี่นี่ใช่ไหม
ครับครับ
โอ้ครับครับเอ้ยไอ้หำทำไมมึงหันหน้าหลังหันหลังหันหน้ามาเลย
เขา 23เหมือนกันครับ
23เหรอ
เขาบอกผมอยู่
วิ่งกี่นาทีเมื่อกี้นี้อ่ะ
26ครับ
โอ้ โหดมากเด็กสมัยนี้อายุเท่าไหร่นี่
เรา 28 12เท่ากันหมดเลยครับ
12เหรอ
เดี๋ยวได้
โอ้11เหรอป.6 เหรอ
ป.6แต่เกิน52ครับคนนี้ก็เหมือนกัน
โอ้
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอโอ้
จริงนะเนี่ย
เก่งมากเก่งมากครับเด็กๆสมัยใหม่ที่ไหนเนี่ยดงหลวงเหรอ
รู้เลย อยู่หนองฮีครับจังหวัด
น้องฮีครับ
หนองฮี
นครพนม
นครพนมอ๋อนี่มาจากเรียนกีฬาปะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่
มากับคุณดิวครับ
ครูดิวครับ
โอ้นี่เก่งทั้งนั้นเลยครับนี่มาจากนครพนมนะฮะ เด็กมีอนาคตครับอย่าหมดอนาคตเหมือนพวกผมเลยครับตอนนี้
นี่แน่นอนเนาะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
โอ้จริงนะ
มีแน่นอนมีจริง
มีใช่ไหม นี่ครับนี่จังซีรอนครับนี่พี่ชายผมแต่สารคามนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
สลายุทธภาษาวงศ์ครับ
ติดเสยครับติดเสยครับ
ได้ที่อะไรพี่
ที่5ครับระยะ16 กิโลเมตรครับผม
เวลาไปเท่าไหร่พี่
เวลา1 ชั่วโมง 19ครับ
1 ชั่วโมง 19 โอ้
ทำไม่ได้ยังไงครับฟุกจริงๆ
วิ่งเสร็จปุ๊บดูครับทุกคนต้องอะไรนี่
แหลกสิครับพี่น้อง
แลก มีห่อกาเผื่อลูกด้วยใช่ไหม
ลูกด้วยครับ
โอ้
โอเคโอเค
จังซีรอนจังซีรอนครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เจ้าของห้างดังจากภูเก็ต ตกอับเจอยอดหลอกเข้าบ่อน
เหมือนเดิม
หลังจากอะไรครับอะไรครับนี่
หลังจากวิ่งเสร็จครับก็เหนื่อยๆก็เลยจะซื้อรถกลับบ้านสักคัน
จะซื้อรถกลับบ้าน อันนี้มาจากไหนครับ
มาของอีซูซุค่ะ
อีซูซูจะซื้อรถกลับบ้านเหรอ
ใช่ครับเหนื่อยไม่อยากวิ่งกลับแล้ว
กูเกลียดจังเลยถ่ายคลิปมึงกูต้องถอยไกลมึงสูงอ่ะดูไม่อันนี้เลยอ่ะ
สูงมากค่ะ
ลงทะเบียนแล้วได้อะไรครับดูบูธจากอีซูซูครับ
ได้ เดี๋ยวจะได้เบอร์เซลล์ไปครับ
โอ้ย
ครับ เอาครับ เอาหมดเลยครับ
กระเป๋าอ่ะอยากได้กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าเหรอคะ
ต้องลงทะเบียน
ทดลองขับหน่อยได้ไหม
ฮะ
ทดลองขับได้ไหม
ได้
ได้นะน้องอ่ะ
มิวน่ะ ไปขับมิวให้หน่อยสิ เดี๋ยวจะให้เป็นกระเป๋าคาดเอว
โอ้โหนี่ครับทดลองขับอย่างเดียวเลย
เอาไหนว่าลงทะเบียนแล้วได้เลย
ได้ ถ้างั้นน่ะ เอาสีน้ำเงินหรือสีดำคะ
มันต่างกัน
มันเป็นสีน้ำเงินกับสีดำ
สีน้ำเงินครับ
ค่ะ น้ำเงินให้พี่เป็นสีดำแล้วกันเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อีซูซูครับรถดีครับรถดี
รถดีค่ะรถดี
สปอนเซอร์ไม่เข้าเราครับแต่เราถ่ายไว้ก่อนอันนี้เผื่อเข้าอนาคตต้องเข้าแน่ๆเลย
ค่ะ
ครับผม
ติดตามเพจให้หน่อยนะคะ
คร
ครับผมคัรับ
บ
ต่อไปนะครับโอกาสนี้ขอเรียน
หลังจากเสร็จแล้วครับ
ช้อปปิ้งครับช้อปปิ้ง
เชิญตัวแทนนะครับจาก
ช้อปปิ้งของเยอะครับ
บริษัท
เราก็จะกลับกันแล้ว
อีซูซุนะครับ
ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วครับเหนื่อยร้อนครับเหนื่อยเพลียแล้วจะกลับกันแล้ว
เงินสนับสนุน
ตอนแรก จะขับอีซูซูกลับด้วยครับ
ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โอ้โหเขาจะให้ขับกลับให้ใช่ไหม
ใช่เขาจะให้ลองขับกลับบ้าน
อ๋อ รอติดตามครับว่ายอดเที่ยวใสวะ
เงินสนับสนุน
คลิปหน้าจะไปไหนดีแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหมดแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ